สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ยามเย็นวันนี้นะครับเซลโยจะมารีวิวรถ SUV นะครับ เป็นเจ้า ISUZU MU-X นะครับปี 2016 นะครับตัวนี้เครื่อง 1.9 ตัว DVD นะครับผม นี่ สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่าน่าใช้แค่ไหนก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้เซลโยหน่อยนะครับ จะได้รับข่าวสารจากเซลโยนะครับถึงแม้จะไม่เยอะนะครับแต่เราจะได้รู้นะครับว่ามีรถคันไหนเข้ามาให้เราชมบ้างนะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ISUZU MU-X นะครับผมตัวนี้นะครับเริ่มต้นกระจังหน้าโครเมียมเหมือนเดิมเลยนะครับไฟ LED นะครับผมตัวนี้ ได้ตัวสเกิร์ตนะครับ ตามมาด้วยไฟตัดหมอกนะครับทางร้านเราใส่สเกิร์ตให้สวยๆเลย นะครับ ตัวนี้นะครับผมแม็กตัวนี้ก็จะเป็นแม็กอลลอยเดิมจากศูนย์เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นกระจกมองข้างโครเมียมนะครับคิ้วกันศาสตร์ MU-X นะครับสวยงามนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ สวยน่าใช้มากนะครับตัวนี้ โลโก้ MU-X นะครับเป็นสเกิร์ตนะครับท่อคู่นะครับตัวนี้สวยงามมาก เราไปดูภายในกันนะครับ นี่ครับกว้างขวางนะครับมีจอนะครับผมให้คนข้างหลังได้ดูนะครับ มีสายเสียบด้านหลังนะครับ มีสายเสียบด้านหลังนะครับสวยงามมากนะครับตัวนี้ที่วางแก้ว นี่ครับมีหน้าจอถึงด้านหลังเลยนะครับผมคนดูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับน่าใช้แค่ไหน นี่ครับผม ลายไม้สวยๆเลยนะครับตัวนี้ ปึ๊บหน้าจอสวยงามมาก นี่ครับผม หัวเกียร์ลายไม้นะครับตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหน้าจอนะครับ DVD นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับปฏิพัทธ์ออโต้เราขายนะครับ ISUZU MU-X นะครับตัวนี้ปี 2016 1.9 นะครับ ราคา 769,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาคุยรายละเอียดหรือเข้ามาชมกันได้เลย